สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับพามาปลูกพืชสมุนไพร นะครับ โครงการหนึ่งอบทหนึ่งสมุนไพร ครับที่ตำบลเชียงดาอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีทั้ง ใบเตย นะครับผักชะพูนะครับ มะละกอก็มีนะครับ ว่านหางจระเข้ก็มีนะครับ นะครับฟ้าทลายโจรก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับเพื่อสมุนไพรพื้นบ้านนะครับท้องถิ่นนะครับ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทางคณะผู้บริหารแล้วก็พนักงานส่วนตำบลเชียงดานะครับ ปลูกตะไคร้กับข่าขอบขอบหัวมันเลย เฮ็ดหัวชัดเจนเนาะขอบ ครับ โอ้ใบเตยสวยครับต้นเตย สวยงามมากนะครับนะครับ ครับมีพริกด้วยนะครับ มีป้ายบอกนะครับป้ายบอกชื่อ พืชสมุนไพรต่างๆนะครับ นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ หนึ่งอบทหนึ่งสวนสมุนไพร โอเคนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ